สวัสดีค่ะ เจอกับสาวเจนผู้หลากหลายความสามารถอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูการขยายพันธุ์นี่เลย นะคะ สวยมาก มีใครรู้จักชื่อบ้างไหมเอ่ย มิ้ลคอนเฟตติ ค่ะ จะเป็น ลักษณะไม้เลื้อยเหมือนพวกอยู่ในตระกูลเดียวกันกับพลูด่างนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ น้องเขาก็จะโตช้าหน่อยนะคะ ให้ได้รับแดดครึ่งวัน น้องเขาจะไม่ชอบแดดจัดนะคะ วันนี้สาวเจนจะพามาดูการขยายพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนแบบง่ายๆบ้านๆเลย ไม่ต้องไปมีอะไรนะ หินภูเขาไฟ พีทมงพีทมอสไม่ต้อง ที่ปลูกเต็มบ้านอยู่เนี่ย ไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะขนาดนั้นค่ะ เพราะเมื่อก่อนมันก็ไม่มี พีทมงพีทมอสมันก็ยังรอดมาเท่าทุกวันนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจสิ่งเหล่านั้นค่ะ เอาแค่วัสดุเราน่ะเป็นวัสดุที่พอเหมาะพอควรในการขยายพันธุ์ตัวหลักๆเลยก็จะใช้ ขุยมะพร้าวสับละเอียดนะคะ แล้วก็มีใบก้ามปูผสมนิดหน่อย พอเวลาที่น้องเขาแตกรากแล้วน้องเขาก็จะหาอาหารได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ถ้าน้องเขาโตไปปุ๊บเนี่ย อ่า เพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะ อันนี้จะเป็นกิ่งที่เขา กำลังจะโต นะคะ อ่า ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว อันนี้จะเป็นกิ่งที่เขากำลังจะโตนะคะ ถ้าน้องเขายืดยาวไปมากกว่านี้ ยอดของเขาก็จะเล็กลงนะคะ ถ้าหากว่าความสมบูรณ์ของต้นหรือว่า อ่า ดินไม่มีความสมบูรณ์มากนะ ยอดเขาก็จะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัด นะคะ ตัด เพื่อที่จะให้เขาเป็นพุ่ม แล้วก็ได้หน่อเยอะขึ้นนะคะ อันนี้จะให้เป็นเลื้อยหรือแบบเป็นพุ่มก็สวยไปคนละแบบนะคะ ให้ไปหาดูในแต่ละเว็บไซต์เอานะ เริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีมีดนะคะ คัตเตอร์นะไม่ต้องกังวล เช็ดแอลกอฮอล์ได้ก็ดี ไม่มีเช็ดก็ไม่ต้องเช็ดค่ะ ปาดได้เลยค่ะเพื่อนๆ อ่า เวลาปาดปาดตรงข้อด้านล่างข้อใบเขานะคะ อ่า เดี๋ยวจะเอาให้ดู เห็นไหมคะ จะมีรากมาด้วย เพราะฉะนั้น วัสดุปลูกเลยไม่จำเป็นจะต้องใช้พีทมงพีทมอสเพื่อการเร่งรากหรือหินภูเขาไฟให้สิ้นเปลืองค่ะ อันนี้หนึ่งกิ่งแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะแทงรากออกมาอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้หรอกนะคะ อันนี้สองแล้ว นะคะ สองแล้วแล้วก็ สามนะคะ โรคของเขาก็จะมีแค่พวกเพี้ยนะคะ เพี้ยแป้งก็จะชอบอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆดู อ่าสำรวจดูว่าถ้ามีก็อาจจะใช้ อ่ายากำจัดอะไรไปบ้างนะคะ ในตรงนี้เนาะ ได้กี่อันละสามอันเออ มันก็จะมีอยู่เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการชำกันเลยนะ ใส่เดี่ยวหรือว่าใส่เป็นกอก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้อง กลัวว่ามันจะไม่ติดเนี่ย สาวเจนก็จะ จุ่มใส่กันแบบนี้เลยค่ะ แบบง่ายๆบ้านๆเลยนะคะ อันนี้วัสดุ วัสดุก็จะเป็นเนี่ยขุยมะพร้าวเหมือนที่สาวเจนบอกครั้งแรกนะคะ ไม่ต้องไปใช้อะไรเยอะแยะหรอกเนี่ย เอามือ ทิ่มลงไปนะคะ กล้องมองเห็นไหม อาจจะเอาอะไรเขี่ยๆกบไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เพิ่มดินลงไปหน่อย กดให้พอดีนะคะ ทำไมต้องใช้แก้วใสที่เราใช้แก้วใสเพราะว่า มันจะทำให้เรามองเห็นเวลาน้องเขาแตกรากหรือว่าแทงรากขึ้นมานะคะ เนี่ย สวยละแค่นี้เอง อันนี้ต้องต้องกรีดนะคะ กรีดเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลออก ถ้าน้ำขังอ่ะเขาก็จะเน่านะคะ วันนี้สาวเจนมีคลิปแนะนำการขยายพันธุ์เพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบก็ กดทั้งสาม สามอันด้านล่างค่ะ กดไลค์ กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์และแชร์ออกไปให้คนอื่นเขาดูด้วย สวัสดีค่ะ